คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
มาถึงก็ราดน้ำราดส้วมกันไปก่อนแล้วกันทุกคนนะครับได้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องของ CHIP SMiiST ครับเพื่อนครับอย่าลืมที่สำคัญกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยครับรอบนี้อยู่ในรอบบ่ายครับรอบบ่ายนะรอบเล่นไปคุยไปอีกเช่นเคยเข้ามาลองกันที่ Wild Bandito ครับน้าผี นะจ๊ะ มาลองปั่นน้าผีกันดูแล้วกันครับลองดูว่าจะไปได้สักเท่าไหร่นะฮะ ไปโดนมาหลายเกมเหมือนกันนะครับนะ จบไม่สวยทั้งนั้นมาเจอหน้าผีลองดู ถ้าได้เร็วก็หนีเร็วเลยครับเพื่อนครับ อย่าไปซีเรียสมากครับ bet 12เอาทุนเข้ามานิดเดียว ทุนเข้ามาไม่เยอะมากนะฮะ เหมือนจะไม่ค่อยทำงาน bet 12โดดเลยเลยกันไป40ก่อน เยโดแข็งโป๊กกระโปกหมา วายมาอย่างนี้ผางเข้าไปเต็มแผง340แตกนอกครับเพื่อนครับ96ต่อเนื่องไปลูกคิวมา16ดอกนี้ยังไงได้เรื่องได้ราวเป็นเจต่อเนื่องไป รู้เรื่อง กระเบื้องแตกอายะ466ก็แตกนอกได้ผลได้ผันได้เรื่องได้ราวเหมือนกันแคปส่งกันบ้านก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆครับ นะ ไม่รู้ต้องสู้กันยืดเยื้อยืดยาวขนาดไหนสำหรับ Wild Bandito ในรอบบ่ายรอบนี้นะผู้เล่นเยอะเหลือเกินแปลกๆเหมือนกันนะ แปลกๆเหมือนกันวันทำงานวันธรรมดาแบบนี้ผู้เล่นเยอะไม่รู้เป็นวันหยุดของใครหรือเปล่า นะครับพอผู้เล่นเยอะตัวหารก็เยอะครับทำให้เราเล่นยากขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ขนามือผมหรอกไอ้ยะ ผางก็ไปเต็มแผง48วายทำงานหน่อยเพื่อนสวยงามคุณสามเพื่อนไอ้ยะเบากลิบ มาดิมาดิเอ้ยลูกคิว โอ้ ไม่มีชุดใหญ่ไฟกระพริบบ้างเหรอรอบนี้ไอ้ลูกเอเป็นวายได้คิวเต็มแผงผางเข้าไป ตอนนั้นเราต้องไม่มีอะไรต่อเนื่องนะครับยังได้กินนอกเรื่อยๆครับเพื่อนครับไม่ย่ำไม่แย่สักเท่าไหร่ โอ้โหแถว2ไม่มีนะวายมาให้ วันนี้จะได้เข้าฟรีสปิน Wild Bandito ไหมผางเข้าไปลูกเจ10ไม่มาเป็น scatter แทนนะฮะ เห็นทีจะต้องใช้วิชามารอีกแล้วครับทุกคนครับโดดเบ็ดนะฮะ ดูทรงดีๆดูทรงดีๆเผื่อจะเก็บทรงไหมก็อยู่ มาดิเพื่อนอายา วันนี้เอาจริงๆก็กำไรไม่เยอะนะตั้งแต่รอบเที่ยงรอบบ่ายมานี้นะครับเล่น ปั้นไปปั้นมานะครับ ผางเข้าไปดอกนี้ อายาเบ็ดร้อยเพื่อนมึงอย่าทำกับกูแบบนี้ พอโดดขึ้นมาก็ แข็งอีกแล้วนะครับสวยแล้วครับเดี๋ยวถ้าแข็งมากๆผมจะลงไปตั้งลำใหม่นะครับแล้วก็ค่อยโดดใหม่อีกรอบนึง ฟรึบอายากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง200เบาจัด เบากริบต้องมีตัวคูณโหดๆครับต้องมีวายลงตุ้มตามครับ ให้สมราคา Wild Bandito หน่อย วายเบ ไอ้เหี้ยดูหมดอีกแล้วมั้งกูดูทรง โอ้ my goodness โอ้ my goodness โอเค10มาช่วยชีวิต จะหมดแล้วเชียวจะหมดแล้วเชียวอายสวยวายมาอย่างงี้ไอ้ยาไม่เข้าเสียดายจัง ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้เปรส เอาไงดีวะโดดอีกรอบไหมเพื่อน โดดอีกรอบไหม เต็มแผงพอ bet 100แล้วไม่ติด e dogs เดี๋ยวตั้งลำโดดอีกรอบแล้วกันครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ โอ้ดูดอกนี้แม่เจ้าพระคุณลุนช่องแม่ โอ้โหได้นอกนะ292เอ้ยใช่เลยไป bet 200เหี้ยโดดเกิน โอ้ยเสียแวบเสียแวบเสียวับกีตาร์ลูกสิบกีตาร์ลูกสิบได้แมวมา2ตัวอย่างนี้ผางเข้าไปดิเพื่อนผางเข้าไปลูกสิบอย่างนี้อู้เป็นไวล็อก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 ผางเข้าไปดอกนี้เรียบร้อยเสร็จกูแล้ว ไอสัตว์เลิก <laughs> เล่นยากเกิน เล่นยากเกิน49885ครับ ไอ้จิโต้ถ้าไม่มาคอมโบคอมจอยดอกเมื่อกี้ตายเป็นที่เรียบร้อยแน่นอน นะเกือบตายไปแล้วเชียวเพราะฉะนั้นแคปส่งกันบ้านเพื่อนๆก่อนแล้วกันครับได้มา 5,000 ฝา 5,000 ฝาเดี๋ยวมีเศษอยู่100เดี๋ยวเราปัดเศษเล่นๆกันเพื่อนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอคุยกับสมาชิกในกลุ่มนิดหน่อย นะครับแคปส่งแล้วรอดตัวไปนะฮะไอ้เหี้ยเกือบตาย สักครู่ครับมาเร็วจบเร็วครับเพื่อนๆครับนะทรงแบบนี้หนีดีกว่า โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ มา ยังได้มาอีกนิดหน่อยครับอีกชุดโอเค จบปิ๊งจบปิ๊งถือว่าปัดเศษแล้วกันนี่ แคปส่งเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะพิมพ์ส่งกันบ้านกันหน่อยบอกว่าได้มาก็ พอแล้วกันนู่นนี่นั่นดูนะ ดูก่อนหน้านี้ ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง สักครู่ครับ โอเค รู้เรื่องกับเรื่องราวนะจบปิ๊งจบปิ๊งพอดีฟ้า <laughs> อ่ะมีแตกไอแปะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว โอเค ก็ยังไงก็ใครที่สนใจเป็นสมาชิกก็ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับของคลิปทุกคลิปนั่นแหละเพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยครับมาเร็วจบเร็วครับแบบนี้นะครับคนเยอะๆแบบนี้นะได้มาแล้วหนีดีกว่าครับทุกคนครับโอเคเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับสำหรับเกมนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบาย